ศรษฐกิจพอเพียงครับ ดูนะ ได้ความรู้เรื่องอะไรวันนี้
เกษตรอะครับ
หลักการทำเกษตร การใช้น้ำให้คุ้มค่าเนาะ ไอ้สุดท้ายสุดเลยนั่งไกลคุณสุดเลยผมชอบมากเลยนั่นแหละเห็นมองข้างหลังอีก อ่าเรื่อง การขุดคันนาเฮ้ยเขาเขาเรียกปั้นคันนาใช่เหรอมันขุดคันนาเหรอ การขุดคลองไส้ไก่กัน การปลูกผัก การขุดดิน มาขุดยังไงให้ได้ดิน ฮะ ความพอประมาณ มีแผนสำรองแล้วมีภูมิคุ้มกันมาเกี่ยวข้องแล้วพอเราได้ผลิตเสร็จแล้วถ้าเราได้ของชิ้นนั้นออกมาแล้วมันเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอะไรที่มันดีขึ้น เราคิดอย่างนี้เสมอทุกครั้งทุก
นาโมเดลรุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่หนึ่งก็จะเหนื่อยหน่อย ก็ได้ออกกำลังกาย รุ่นที่สอง ก็ออกกำลังกายเหมือนรุ่นที่สี่ ใช้ความคิด แล้วก็ ต้องทำ คิว อาร์ Code รุ่นที่สี่นี่สบายแต่คิด สามารถมาซ้ำได้ ทั้งสี่รุ่น ถ้าใครมาซ้ำได้สี่รุ่นก็มาถ้ามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ รุ่นที่สองที่สามที่สี่ และสำหรับกิจกรรมอื่นๆนะคะก็ ครูกศนตำบลก็จะแจ้งให้ทราบนะคะใคร ว่าง หรือกิจกรรมกพชไม่ครบก็มาร่วมงานกับกศนนะคะเราก็จะมีกิจกรรม หลายๆอย่างหลายแบบรอบนี้ เราไม่มีค่ายพักค้างคืนนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด กระปิดกระปอย วันนี้ได้กี่ชั่วโมงอ่ะ ไม่ถึงแปดมั้งนี่ไม่รีบกลับสี่โมง ก็ได้แปดชั่วโมง ก็ไม่เป็นไรบางคนก็อยู่ไกลเนาะรีบกลับ นี่ก็ขอเชิญชวนพวกเราตบมือขอบคุณวิทยากรด้วยกันค่ะ ตอนนี้ก็คงได้ความรู้นะคะไม่มากก็น้อยขออวยพรให้พวกเราเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยทุกคนนะคะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ ก็วันนี้ขอปิดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อเสริมความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยใช้รูปแบบ โคกหนองนาโมเดลของกศนอำเภอแม่แตงค่ะ
กศนอำเภอแม่แตงเรียนเชิญท่านคณะวิทยากรครับ เชิญทั้งสองท่านเลยครับ ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะใช้ขอความอนุเคราะห์ไปเคราะห์ทำเตือนนึงนะครับ สำหรับนักศึกษานะเมื่อตอนครูเพิ่งไปงานมานะ เนาะ ครับ เดี๋ยวเราขอเรียนเชิญท่านคณะวิทยากรนะครับ นักศึกษาและท่านผู้บริหารนะครับถ่ายรูปร่วมกันที่หน้าตึกนะครับ
เอามือลงนะคะใครแตะปลายเท้าได้ก็แตะนะคะเนาะอ้าว เอาไม้เอายกมือขึ้นนะคะ บิดไปทางซ้าย ซ้ายตรงไหนซ้ายตรงไหนบิดไปนะคะ อ่าบิดหาบางคนกับเจ๊นี่หาบางคนว่าบิดไปทางนั้นซ้ายก็อันเนี้ยเงี้ยงอย่างเงี้ยหาเอาไหมเอาหนึ่งนะคะเอาบิดไปทางขวา อ่าเอามาข้างหน้า อ่ะค่ะแล้วไปด้านหลังเออเออไปด้านหลังมาได้ประเดี๋ยวเนี่ยมาอ้ายสื่อแท้ <laughs> เนาะเออนะคะเดี๋ยวขึ้นข้างบนนะคะเอาไปข้างซ้ายโน้มไปข้างซ้ายค่ะ อ่าโน้มไปข้างขวา อ่าค่ะเอาไปก้มไปข้างหน้า ค่ะ แล้วเอามาด้านหลังอ่า และสะบัดมือทีๆเลยค่ะเดี๋ยวเราต้องใช้ข้อมือกันเต็มที่นะคะวันนี้เนาะอ่านะคะ เนาะอ้าว ตอนนี้กำลังเตรียมอยู่นะคะหนึ่งครั้งสวัสดีค่ะ สวัสดีดังๆกว่านี้ สวัสดีอีกที แล้วสวัสดีดังๆโอ้ค่ะ